น้องสวยบ้านมารวยบางหันลาวพัฒนาเปิ้นเข้าเนาะครับเนาะ เอาเปิ้นเข้าสามหนึ่งติอ่าบางหันวันที่ เก้าวันที่เก้าเปิ้นเข้าสามหนึ่งอ่ะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ด เดือนแปดครับสิงหาคมให้เด่นศูนย์หกหนึ่ง สองตัวศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าหกครับสามตัวศูนย์หกหนึ่งและศูนย์เก้าหกมาลาวพัฒนาเฮานี่ออกจันทร์พุธศุกร์คักก็รัฐบาลไทยอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ รัฐบาลไทยออกจังซี่คือสิม่วนกุ๊บเนาะ สิมีเศรษฐีเกิดขึ้นอาทิตย์ละสามคนสามคนสามคนสิเนาะมีบักมี่น้อยผู้หนึ่งนำเด้คือสิดีเนาะครับเนาะเอาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ท่านโชคดีครับ